สวัสดีครับผม ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้นะครับผมก็ เอ่อทำเขาเรียกว่าอะไรอะ ซ่อมเบ้าแข้งให้ลูกค้านะครับผม ตัวนี้ก็เป็น ร้อยสิบ ไอ นะครับผม ก็แตกผ่าครึ่งมาเลยนะครับ แตกไปถึงด้านนอกเลยครับ เชื่อมพอกด้านนอกให้ด้วย นะครับผม แล้วก็ตอนเนี้ยนะครับ ปาดล้วงอะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็มีลูกปืนนะครับลอง นะครับ ก็ตึงๆเลย นะนี่ ก็ทำให้แบบว่าพอดีอ่ะของเดิมอ่ะนะครับ แน่นไปเดี๋ยวก็แตกอีกนะครับ หลวมไปก็ ดังโยกนะครับผมก็ สเต็ปเดิมๆของมันนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้เวอร์เนียครับ วัดรูในให้นะครับ วัดยากอยู่นะครับ ต้องวัดเผื่อครับ เพราะว่า มันเป็นมุมเอียงนะครับผม มันเป็นมุมเอียงนะครับ ก็จะไม่ค่อยตรงของชาวบ้านเขานะครับ วัดยากนะครับเนี่ยครับก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด จุดเก้าเก้า จุดเก้าห้าแหละนะครับ เผื่อตีลูกปืนลงไปอีกนะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ลูกปืนก็ใช้งานได้นะครับ ต่อไปอีกข้างหนึ่งนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าลูกค้าใช้ น่าจะโซ่ขาดแล้วไปขัดอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับ หลายคนเคยเจอไหมครับ เบ้าลูกปืนแข้งแตกครับ แบบว่าบางทีขับขับโซ่ขาดแล้วไปฟาด แต่เราไม่รู้อ่ะ ก็เปลี่ยนโซ่ขี่แล้วน้ำมันมันไหลตลอดเวลานะครับ อาจจะเป็นเหมือนคันนี้ก็ได้นะครับ เหมือนเคสนี้ก็ได้นะครับ ของลูกค้าเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวออกก่อนนะครับ ทำความสะอาดก่อน เอาละ มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับ แตกหมดเลยนะครับ นี่ก็แตกทะลุนะครับผมนี่ก็ทะลุ นะครับ อุดเชื่อมอุดทั้งหมดเลยครับเนี่ย โซ่น่าจะขาดแล้วครับ ฟาดพังหมดเลย นะครับ อันนี้ก็ มาถึงก็จัดให้เลยนะครับ วันเดียวก็เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมก็มิลลิ่งเก็บ ให้ลูกค้าอีกนิดนึง นะครับผม แล้วก็เก็บนี่หน่อยนึงนะครับ ให้สเตอร์กะว่าใส่สเตอร์ใหญ่ไม่ติดนะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการเก็บขอบนิดหน่อยนะครับผม เก็บมุมไม่ให้สเตอร์มัน ชนกับ แข้งนะครับผม แต่ก็ หลบไม่พ้นยังไงนะครับ ถ้าใช้โซ่ไม่ดีนะครับ ก็ชนขาดอีกได้ครับ โซ่ขาดก็ชนทะลุอีกครับ ก็ส่งมาซ่อมได้ครับผม ส่งมาซ่อมได้เรื่อยๆครับ รับซ่อมครับ ทุกจุดเลยครับ แข้งแตก แข้งร้าว แข้งรั่ว แข้งซึม อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะ ทำการใส่ลูกปืนเลยนะครับผม เพื่อที่ว่าจะได้ เอาไป ล้างแล้วก็ประกอบได้เลยนะครับผม เราจะยัดลูกปืนลงให้เลยนะครับ นี่ครับก็ลูกปืนนะครับแงะฝาออกก่อนนะครับแงะฝาปิดออกก่อน แล้วก็ใส่เข้าไปครับ หยอดน้ำมันนะครับนิดนึง แล้วก็ หาอะไรก็ได้ครับค่อยๆเคาะเข้าไปนะครับ มันจะแน่นไม่มากนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกแน่นเกินนะครับตรงช่วงเนี้ยมันบางนะครับ เนี่ยช่วงข้างกระบอกดันโซ่เนี่ยบางเดี๋ยว เดี๋ยวแยะเดี๋ยวแตกอีกนะครับแรงกระชากมันเยอะนะครับอยู่ราวขับนะครับตัวนี้เราตามนะครับ หลวมก็ไม่ได้ ปล่อยหล่นนี่โอ้โหตัวดังเลยครับเกียร์ขบกันกัดกัน พังหมดนะครับนี่ครับ ก็เข้าแบบ ตึงๆอ่ะนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยจะมีแรงเคาะนะครับเบา เคาะแบบเบาๆนะครับ ค่อยๆเคาะให้รอบนะครับเคาะแบบนี้ครับเคาะให้รอบ นะอย่าไปเคาะทางใดทางหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันกัดขี้กินขี้ปิ้นขี้ออกมานะครับ ก็คือลูกปืนนะมันจะกัดเนื้อขอบอลูมิเนียมออกนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียนะครับก็เนี่ยครับค่อยๆ เวลาใส่ก็ใจเย็นๆครับ ผมว่าค้อนมันหนักไปนะครับบางทีใช้ค้อน ถ้าเกิด มืออาชีพก็ไม่เท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดมือใหม่สมัครเล่นนะครับ ค้อนนะครับเป๊ะเดียวนะครับแตกทุกรายนะครับไม่แตกก็ฝาปิดนะครับแบบเนี้ยแตกนะครับมาเชื่อมมันเยอะเชื่อมมันบ่อยนะครับผม อ่า อ่ะเนี่ยครับ สนิทแล้วนะครับผม ก็นะครับ ลูกปืนก็หมุนได้นะครับแบบว่า ลื่นๆนะครับอันนี้ก็มีจาระบีแล้วก็เศษที่ว่าเรา เคาะนะครับก็เดี๋ยวไปล้างอีกรอบหนึ่งนะอันเนี้ย นะครับอันนี้เดี๋ยวลูกค้ายิงทรายด้วยนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้เราก็เอาก็เทปปิดไว้ให้นะครับแล้วก็ยิงทรายนะครับนี่ครับ อันนี้แน่นแน่นหนานะครับ ก็ตำแหน่งเดิมนะครับผม ไม่ต้องกลัวใส่ไปเราเกียร์จะห่างเกียร์เตะไม่ถึงหรือว่าขบกันนะครับ นี่ครับ จัดอุดพอกให้หมดเลยนะครับ หนากว่าเดิมด้วยครับสังเกตว่าขอบเดิมจะอยู่แค่นี้นะครับ นี่ครับเชื่อมโค้งหนาออกมาเลยนะครับทีนี้ก็จะแตกยากหน่อยนึงนะครับเพราะว่ามันหนากว่าเดิมนะครับ นี่ครับเกือบถึงกระบอกดันโซ่เลยนะครับ ถ้าไม่ใส่กระบอกดันโซ่ก็จะไม่รู้เลยว่า มันจะโผล่มาแค่ไหนนะครับ ก็ใส่กระบอกดันโซ่ไว้นะครับหาของเก่าๆใส่ไว้นะครับนี่ครับ ก็จะได้รู้นะครับว่า มันโผล่มาประมาณไหนนะครับเวลา เราเชื่อมนะครับ เนี่ยเราก็จะรู้นะครับอ่า ถ้าเกิดไม่ใส่เดี๋ยว ติดต้องส่งกลับมามิลลิ่งอีกนะครับ ก็สนใจส่งมาทำได้ครับผม